สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ อี พี นี้ มาตามคำขอ เอฟ ซี แฟนเพจถนนไทยแลนด์นะครับรีวิวถนนทางหลวงหมายเลขสองสี่เบิ่งป้ายข้างหน้าของเฮาตรงไปบุรีรัมย์อุบลออกซ้ายไปนครราชสีมาหรือไปทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่นี่เดี๋ยวเขาจะข้ามสะพานข้างหน้าของเขานี่สะพานนี่หรือว่าแยกนี่เนี่ยก็แน่ใจว่าเขาเอิ่นว่า แยกอีหยังนะทุกคนแต่ที่แน่ๆแยกนี่ก็คือไป ออกซ้ายไปโคราชออกขวาไปเขาปักหรือปักธงชัยอ่าพอดีมีงานขยับขยายถนนงานซ่อมแซมถนนช่วงนี้แหละจากแยกนี่แหละไปจน ฮอดอ่า ปักเอ้ยโชคชัยนะผมจะท้ายคลิปไปทุกคนเบิ่งยาวๆเลยในระยะทางยี่สิบกิโลนี่แม่นว่าจากนี่ไปโชคชัยประมาณยี่สิบกิโลเออติดกล้องไว้ถึงหลังคารถบ่รู้ว่าจะ <laughs> เออถ้าถ้าถ้าได้ทุกท่านได้เห็นคลิปนี้ก็ก็แสดงว่ากล้องยังอยู่นะ <laughs> แสดงว่ากล้องยังอยู่แต่ถ้าเกิดบ่ได้เห็นคลิปนี้เออนั่นแหละกล้องไปทางเขาแล้วน่าจะตกตุปุแล้วล่ะ <laughs> ทักทายนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพจถนนไทยแลนด์ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนทั่วประเทศไทยแหละแต่กะอย่างที่บอกไว้หลายๆคลิปยังไปได้ไกลบ่ได้ทุกคนถ่ายเบิ่ง อ่าช่วง ใกล้บ้านก่อนนะบ่ว่าจะเป็นโคราชสระแก้วบุรีรัมย์สุรินทร์ประมาณนี้นะทุกคนได้เห็นบรรยากาศน้ำกันนี่ก็ เฮ็ดถนนเนี่ยทุกคนเฮ็ดใหม่เลยเนี่ยเฮ็ดใหม่เลยปกติก็เป็นถนนสี่เลนอยู่แล้วนะ เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เลยเบิ่งว่าผู้ใดผ่านไปผ่านมานี่ก็ต้องระมัดระวังรู้สึกว่าจะบ่เห็น อ่าเสาไฟหรือไฟส่องสัญญาณเลยว่าอ่ามี การเฮ็ดถนนนี่โอ้ นั่นนะ อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆทุกคนเบิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ถนนก็เปียก เปียกไอ้อ๋อเพิ่นน่าจะแบบ คล้ายๆกับหยังอะ เอาน้ำมาราดถนนบ่ให้บ่ให้ถนนมันขี้ฝุ่นน่ะเนาะ เบิ่งว่าตรงนี้บ่มีไฟนะทุกคนยามกลางคืนผมว่าอันตรายมากๆเลยต้องระมัดระวังต้องระมัดระวังให้เป็นกรณีพิเศษเลยล่ะ ตรงนี้ก็ข้างหน้าของเราน่าจะเป็นเฮ็ดสะพานข้ามแยกหรือสะพานกลับรถตรงนี้บ่บ่น่าจะมีแยกนะน่าจะเป็นสะพานกลับรถนะทุกคน เออให้กำลังใจเด้อเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนที่สร้างถนนเฮ็ดถนน เฮ็ดด้วยความระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังอีหลีแหละผมเห็นข่าวออกข่าวหลายๆวัสดุหรือเศษการก่อสร้างเนี่ย มันตกใส่รถตลอดเลยเออเห็นข่าวแบบนี้นี่ก็บ่ค่อยสำบายใจปานใดเด้ มันอันตรายนะ ด้านขวามือของเรา ก็เป็นดิน ไปเอาดินมาตั้งใดบู๊นี่พี่น้องคือคือคักคือแน่ถมขึ้น เฮ็ดสะพานตรงนี้สะพานข้ามนี่หยังผมบ่แน่ใจเป็นสะพานกลับรถแม่นบ่น่าจะเป็นสะพานกลับรถน่ะเนาะ อืม เออแท็กซี่สีส้ม จากกรุงเทพน่าจะกลับบ้านแล้วเนาะนี่เออขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย ค่อยๆไปค่อยๆมาเด้อนะ รถบางคนบางท่านก็บ่ค่อยได้ใส่ถนนสายนี้อ่าเดี๋ยวแซงกันละไปน้ำรถตู้คันนี้ล่ะ นี่ก็เป็นรถสิบล้อ บรรทุกสารเคมีหรือเปล่า เห็นบ่ รถนี่ยังกับบ่รู้ <laughs> โอ้รถเครนคือหลายแท้ใส่รถเครนจะคันนี่เฮ็ดถนนอยู่แถวนี้ รถเครนนี่ต้องมายกอย่างนี่ยกแท่น barrier หรือว่าปรับปรุงเสาไฟอ๋อเฮ็ดเสาไฟเสาไฟ ป๊าดเสาไฟคือหลายแท้หลายคักหลายแน่นะเสาไฟ ผมบ่แน่ใจว่าโครงการของงานเฮ็ดถนนสายนี่เนี่ยเป็นโครงการ ระยะเวลาใส่ใส่เวลาจักปีอืมผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่งทุกคน การสร้างถนนสายนี้ผมว่าบ่แม่นสี่เลนแล้วนี่เฮ็ดเป็นสิบสองเลนฝั่ง ฝั่งนี้สอง ฝั่งพุ่นสองสี่ตรงกลางนี่ฝั่งละหก กะ แม่นวะ สามสามหก สิบเลนถนนสิบเลนนี่มึงว่าเออคุณนะ รถขนหยังเนี่ย โอ้บักอือเต็มรถเลย <laughs> ขนไปทางไหนเนาะนี่ขนเข้าโคราชหรอวะนี่ นี่เป็นสะพานกลับรถแม่นบ่ทุกคนเพราะว่านี่ก็บ่แม่นคลองน้ำแหม เออบ่แม่นคลองน้ำแหมน่าจะเป็นสะพานกลับรถอะโอ้อลังการมากเลย สะพานกลับรถแหม ถ้าผิดขออภัยนะครับทุกคน เบิ่งนำกันเรื่อยๆยาวๆเลย ระยะทางอ่ายี่สิบกิโลใส่ เวลาถ่ายคลิปจักนาทีนี่ บ่แม่นซัดไปสิบ ยี่สิบนาทีพุ่นบ่ โอ้ แคบเติบอยู่เด้นี่ แต่ว่าเฮ็ดเสร็จแล้วก็แล่นสะดวกสบายแล้วทุกคนเนาะ นี่สะดวกสบายเติบอยู่ถ้าเฮ็ดเสร็จนี่ แต่ว่าก็อันตรายพอสมควรนะ มึงว่า เพราะว่าถามถึงความอันตรายผมว่าอันตรายสู่สระแก้วว่าได้นะเส้นแซ่ออช่องกุมแถวนั้นอันตรายกว่า เห็นแล้วโอ้เป็นตาย่านเหล็กโกโดเกเดรถเกิดอุบัติเหตุทุกมื้อเลยนะเส้นแซ่ออช่องกลุ่มนะการ สร้างขยายถนนความปลอดภัยเป็นศูนย์เลย แต่ว่าสังเกตอยู่เส้นนี้นะบ่ได้อวยนะขออภัยนี่ทุกท่านนะเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ฟังเบิ่งฟังอยู่เบิ่งอยู่กะไอ้นี่คือคือคือบ่ได้อวยผู้ใดนะจากที่ประสบการณ์ไปแล่นรถเนี่ยมาทั่วประเทศไทยเห็นการสร้างถนนมองใดดีมองใดบ่ดีผมก็จะอาจะเว้าถึงเล็กน้อยนะบ่ได้ตำหนินะ <laughs> เอออีหลีสั่งเส้นสาแก้วนี่อันตรายมากๆเลย รถเกิดอุบัติเหตุรายวันอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเจ้าหน้าที่เด้อถ้าเบิ่งอยู่ อึบอึบ แต่ว่าเส้นเส้นเส้นโคราชนี่ก็ ก็รู้มีความรู้สึกว่า อ่าความปลอดภัยมันก็ยังมีมีมีอยู่นะหลายเติบอยู่ มีอยู่หลายเติบเพราะว่าสังเกตแท่น barrier นี่เพิ่นจะตั้งเป็นระบบระเบียบระดับหนึ่ง นะ บ่ได้ ปล่อยแบบให้เป็นโล่งๆ คือจังอันอยู่แซ่ออช่องกุมเส้นแซ่ออช่องกุมนี่หู โล่งมากเลยบ่มีแท่ง barrier วางลัดเลยลางเทื่อตกร่องถนนรถตกร่องถนนเยอะมากเลยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์น่ะนะเออไอ้นี่ก็ฝากเนาะ ข้างหน้าของเฮาน่าจะเป็น โรงพยาบาลโชคชัย โรงพยาบาลโชคชัยเอ้ยยกยกตั้งระดับตั้งระดับอึบอึบเออบ่ปานใดบ่ปานใด นี่ เอาผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่งพาเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนทางหลวงหมายเลขสองสี่นี่แหละ มุ่งหน้าไปจนฮอดอ่าแยกโชคชัยพุ่นล่ะกะ เสร็จ คลิปไป อี พี นี่เส้นไทยเบิ่ง อำเภอปักธงชัยมาหาอำเภอโชคชัย เสร็จแล้วก็อีกหม่องนึงผมว่าจะถ่ายให้เบิ่งอยู่จากคอนบุรีนะอำเภอคอนบุรีมุ่งหน้าไป หาอำเภอเสิงสางเออมีเฮ็ดถนนด้วยกันนี่นี่นี่ข้างหน้าเฮาด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงพยาบาลโชคชัยนะทุกคน เฮ็ดสะพานกลับรถคือกันตรงนี้ เอออันนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วมั้งนี่ ถนนสายนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนี่ได้ใช้สัญจรอยู่ตลอดเวลาแหละ สำหรับพี่น้องที่ทางบ้านอยู่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญนางบุญเนาะได้ใช้ถนนสายนี้แน่นอนเมื่อใดถนนเส้นนี้เสร็จนี่น่าจะสะดวกสบายพอสมควรอยู่อืม แล้วเป็นถนนสิบเลนนะ โอ้อลังการงานสร้างมากเลยเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดเลยเบิ่งสังเกตผมว่าถนนคอนกรีตเนี่ยน่าจะมีความทนทานหลายกว่าถนนลาดยางบักตอยนะ ผมก็บ่รู้อีกแล้วว่าไอ้ถนนสองอย่างเนี่ยสองแบบเนี่ยทั้งยางบักตอยหรือว่าคอนกรีตอันใดมีงบประมาณสร้างที่มีเอ่อใส่งบประมาณสูงกว่ากัน อ่าผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าการเฮ็ดถนนในรูปแบบใดมีความทนทานหรืออ่าระระยะเวลาการใช้งานโดนกว่ากัน แต่ผมมองว่าถนนคอนกรีตนะน่าจะทนทานกว่า เพราะถนนยางบักตอยนี่มันมันยืดหยุ่นยืดหยุ่นแห้งเกินไปพอยืดหยุ่นแห้งปุ๊บมันก็จะเฮ็ดให้ถนนมันเป็นร่องร่องล้อถนนล่ะขี่รถโดนๆเหมือนรถพี่ใหญ่เฮานี่แล่นรถบรรทุกแบบเนี้ยมันก็จะเป็นร่องล้อรถแล้วบัดทีนี้รถน้อยแล่นนำก้นมันก็จะเกิด นะเกิดอุบัติเหตุได้ นี่ไป ข้างหน้าก็อีกจุดนึงเป็น สะพานกลับรถนะโอ้ยถ้าผมบอกมาทั้งหมดนี่ถ้าผิดขออภัยด้วยพี่น้องเด้อว่าเป็นสะพานกลับรถน่าจะเป็นสะพานกลับรถแหละเพราะเพราะผมสังเกตมานี่มันบ่แม่นคลองน้ำบ่มีคลองน้ำแหมแล้วก็บ่มีสี่แยกแหมที่สะพานลักษณะนี้ก็ก็น่าจะเป็นจุดกลับรถนั่นแหละ กลับรถได้น่าจะกลับได้สิบล้อกลับได้บ่น่าจะกลับได้รถสิบล้อ คือถ้าเกิดผู้ใดมาจากซีคิวเนาะจะแล่นไปทาง เอ่อ นางรองหนองกีนางรองนะบ่ต้องมีไฟแดงบ่ต้องติดไฟแดงบ่ต้องอิหยังเลย เออแล่นยาวเลยสะพานข้ามข่วงข่วมไปเลยแบบความเร็วสูงน่ะ <laughs> แต่ว่ากับผมว่าถ้าใส่ความเร็วแค่พอประมาณก็ก็ดีนะ ด้านขวามือนี่เห็นบ่นี่โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดเกาะกลางน่าจะเฮ็ดเกาะกลางเกาะกลางนี่น่าจะเฮ็ดเป็นแท่น barrier ทั้งหมดเลยสังเกตบ่เห็นบ่นะเออมันก็ผมว่าดีดีอย่างหนึ่งมันมันประหยัดพื้นที่แหม ความเห็นส่วนตัวนะทุกคนถ้าเฮ็ดเป็นเกาะกลางเป็นแท่น barrier จังซี่น่ะมันมันประหยัดพื้นที่ ถนนก็เฮากว้างขึ้นถนนกว้างขึ้นนะแต่ถ้าโอ้ยก็เว้าบ่ทันได้ขาดความเลยไอ้เกาะกลางนี่ก็กว้างคือกันเลย <laughs> ด้านขวามือของเฮานี่แหม เกาะกลางนี่ก็กว้างบ่ธรรมดากันเด้นี่เออกำลังจะย่องว่าไอ้แท่นไอ้ barrier น้อยๆเกาะกลางแคบๆถนนกว้างๆมันบ่แม่นเด้อพุ่นน่ะเกาะกลางนี่สามารถ เฮ็ดสนามฟุตบอลได้ <laughs> เออเอาเอาเอาก็ ว่ากันไป ข้างหน้าของเฮา สี่แยกโชคชัย สี่แยกนี่ก็เฮ็ดสะพานข้ามแยกก็ดีคือกันนะผมว่านะ ถ้าผู้ใดจะตรงก็คือขึ้นสะพานข้ามไปเลยวู้ใส่แบบ ประหยัดเวลาแต่ถ้าผู้ใดจะออกซ้ายออกขวาก็บ่ต้องขึ้นสะพาน ออกซ้ายก็ไปเขาเมืองโคราชนะทุกคน จังหวัดนครราชสีมาถ้าออกขวาก็ ไปโชคชัยตัวอำเภอโชคชัยหรือจะไปเสิงสางคอนบุรี อะไรอย่างที่ผมว่าเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้เบิ่ง จากอ่าคอนบุรีไปเสิงสางนะทุกคนแต่เดี๋ยวผมพาทุกคนเลยเลยมานี่ก่อน โอ้รถรถเครนเพิ่นข้ามถนนบ่นี่ โอ้รถเครนเพิ่นข้ามถนนเลยทุกคน เครนนี่ยกหยังนี่น่าจะยกหินยกอิฐนะเนาะ เพิ่นเจาะเสาเข็มโอ้รถนี่เป็นรถเจาะเสาเข็มมันบ่นี่ เอาสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจให้ให้กำลังใจไปลูกพี่ โอ้รถเคนโอ้รถเคนเจาะไอ้เสาเข็มท่านี่รถคันนี้ รถรถเคนเจาะเสาเข็มเพิ่นข้ามถนน เออเอาเอาเอาสู้ๆให้กำลังใจ ให้แล้วไวๆให้แล้วไวๆแล้วก็ให้ทนทานพร้อมเด้อ <laughs> ให้แล้วไวๆบ่พอต้องทนทานพร้อมเออ ละทางหลวงหมายเลขสองสี่เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนทุกคนผมขออนุญาต เหตุงาน เก็บเงินแล้วเดี๋ยวจะได้เก็บเงินเพื่อไว้เติมน้ำมันรถออกไปหาถ่ายคลิปบางคนก็มักจะมาคอมเมนต์ว่าถ่าย แต่อยู่แถวบุรีรัมย์แถวสระแก้วแถวโคราชจังซี่มันคือจังซี่ทุกคน การออกไปถ่ายคลิปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเด้ บ่ต้องออกไปถ่ายคลิปก็ยังมีค่าใช้จ่ายเพราะทุกมื้อเนี่ยน้ำมันแพงมากเลยนะอย่างรถผมเนี่ยรถผมเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ยลิตรหนึ่งสี่สิบแปดบาทเนี่ย โอ้เอาเรื่องอยู่นะ เออเลยจักบาทวูคู่มือนี่ตั้งแต่ผมแบบบ่ได้ไปเบิ่งราคาน้ำมันดอกจะสูงจะต่ำจะแพงจะถูกมันก็ต้องเติมเพื่อเราซึ่งการออกไปถ่ายคลิปแต่ละเที่ยนี่โอ้หมดหมดเงินหลายนะ ค่าค่ากินค่าค่าน้ำค่าข้าวค่าน้ำมันโอ้เหมือนบ่หน่อยนะทุกคนต้องเข้าใจผมพร้อมเด้อเพจถนนไทยแลนด์บ่แม่นเพจองค์กรนะครับเป็นเพจอิสระถ่ายให้เบิ่งกะอ่ะยินดีปรีดา <laughs> กดไลค์กดแชร์กันให้กำลังใจกันนะครับผมบางคนก็ สักแต่จะเบิ่งบ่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 เห็นใจกันเลยนะ <laughs> ประมาณนี้ครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะ อี พี ต่อไปจะไปไทยคอนบุรีเสริงสางกับงานขยับขยายถนนทางหลวงหมายเลขสองสองสี่สวัสดีครับ